สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาดูฝรั่งสร้างบ้านนะจ๊ะ แต่วันนี้ไม่ได้สร้างบ้านนะจ๊ะ คุม คุมหลังคานะคะ นี่จ้า วันนี้ก็ไม่มีรถไถแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถไถกลับบ้านแล้วจ้า นี่จ้า เกลี่ยดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อนหินกองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเขาจะมาทำรั้วนะคะ รับชมตอนแรงๆนะคะ นี่จ้า ต้องปิดให้ดีจ้ะ เพราะลมแรงมากเลย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง อะไรบรอ
Varmt välkommen till Lugna Klassiker hundrafyra komma sju. Mer musik, mindre prat.
หลังคาเราเสร็จแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ต่อไป อาทิตย์หน้าก็ฝนตกทำไม่ได้ค่ะ ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะเอาไอ้สีดำนี้นะจ๊ะ ขึ้นบนหลังคานะคะ เอาไปล้อมอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ พอล้อมเสร็จแล้วก็เอาไม้ขวางแล้วก็ใส่กระเบื้องนะคะ นี่จ้า โอเคบัตตัด บัตตัด บัตตัด นี่จ้า อืม ลมแรงมากเลยค่ะ หนาว นี่จ้า แม่แม่พี่น้อง อันนี้รถไถก็ไม่ได้ทำให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเองนะคะ ฝรั่ง สวัสดีครับก่อน ชา ชา ฝรั่งบอกชา สวัสดีครับ นี่จ้า เดี๋ยวดินตรงนี้ เราก็จะเอามาถมตรงนี้นะคะ นี่จ้า พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ คุมหลังคา เพราะอาทิตย์หน้าฝนตกทางอาทิตย์เลยนะคะ เราก็ไม่ได้ทำนะคะ เราต้องคุมหลังคาไว้ก่อน กันเปียก ถ้ามันเปียกแล้วไม้อันนี้มันโดนน้ำแล้วมันก็จะพองขึ้นนะจ๊ะ นี่จ้า ฝรั่งเก็บแล้ว
Du dricka öl och jobba container.
ยาซะ
Ja.
Jag fixarลาบ inte färdig นั่นน่ะ ฝรั่งบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลงไปทำงานข้างล่างต่อนะคะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องข้างในก็จะเป็นทรงสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะตีฝ้านะคะ ตีฝ้าขึ้นข้างบน แล้วก็ใส่ กันไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันเป็นฟองน้ำอะไรอ้อที่มันเป็น เออใช่ เป็นฟองน้ำยัดเข้าไปข้างในอีกนะคะ <coughs> นี่จ้าพี่น้อง มันก็มีรูโบหน่อยนึงยังไม่เสร็จดีนะจ๊ะ สภาพก็เป็นทรงแบบนี้นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้า ฝรั่งเก็บเครื่องมือแล้วนะคะ ถ้าว่างก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่จ้า ข้างใน เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเราก็จะเก็บไม้ที่มันร่วงข้างล่างก็จะเก็บออกนะคะ ทำความสะอาดใหญ่นะคะ เก็บหมดทุกอย่าง อันนี้ก็เก็บไว้ นี่จ้า เรามาเดินดูดินว่ารถไถเขาถมให้เราไปถึงไหนแล้ว ข้างหลังนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ฝรั่งก็ผ้ายางคลุมไม้นะคะ นี่จ้า นี่ค่ะชานคลุม คลุมไม่หมดนะคะ ผ้ายางคลุมไม่ทั่วจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวอีกหน่อยที่ตรงนี้ เราก็จะทำเป็นสวนผักนะคะ รอให้บ้านเสร็จก่อนนะคะ นี่จ้า รถไถก็มาไถให้ ได้แค่นี้นะคะ ยังไม่เสร็จดีนะคะ เราก็กะว่าจะ ถมให้มันเท่ากับ เขตนี้นะคะ ดิน เอาเท่านี้ อัดให้เต็มค่ะ อัดแน่นๆ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวมันจะยุบนะคะ นี่จ้า ยังไม่ได้เก็บของเลยนะคะ อืม โอ้ย ขาก็ไม่ค่อยดี บ๊ายบายก่อน ฝรั่งลงไปทำงานข้างล่างแล้วค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวเราก็ต้องเอาดินมาถมตรงนี้นะคะ หรือจากดินนี้มาถมตรงนี้นะคะ ให้พื้นมันเท่าๆกัน ข้างล่างก็จะทำเป็นห้องเก็บของนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บเศษไม้ออกให้หมดจ้า ตรงนี้ก็จะเอาดินถมให้เท่าๆๆกันนะจ๊ะ นี่จ้า สภาพก็เป็นแบบนี้นะจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า ก็ไม่ใหญ่นะคะ อยู่กันแค่สองคน ลูกเต้าก็ไม่มี อยู่กันสองคนตายายนะจ๊ะ
Växla med den
นี่จ้า
rosor som
เดี๋ยวปีหน้าก็จะขนก้อนหินไว้ตรงมุมนะจ๊ะ
sjunga om en dag
เคลียร์พื้นที่ค่ะ
så kan det. Det handlar om måndagen. Måndagen som kan vara lite väl hektisk ibland. Ja, till och med snudd på.
พี่น้องจ๋าจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ